สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหาร จัดการบ้านเมืองที่ดีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกและแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับสามารถใช้ข้อสอบชุดนี้ไปเตรียม ตัวสอบภาคกของกพ หรือข้าราชการพลเรือนหรือสอบท้องถิ่นก็สามารถใช้ข้อสอบชุดนี้ไปเป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้สำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่ห้ากันข้อที่ห้าโจทย์ถามว่าส่วนราชการมีหน้าที่สนับสนุนการปฏิบัติราชการของผู้ใด เพื่อให้การ บริหารราชการแบบบูรณาการในจังหวัดหรือในต่างประเทศแล้วแต่กรณีสามารถใช้อำนาจตามกฎหมายได้ครบถ้วนตามความจำเป็นและ บริหารราชการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช้อยมีดังนี้นะครับกไก่คณะผู้แทนขอไข่รองหัวหน้าคณะผู้แทน กควายผู้ว่าราชการผู้ว่าราชการจังหวัด งองู หัวหน้าคณะผู้แทนในต่างประเทศจอจาน ข้อคอควายและข้ององูข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ข้อนี้ตอบข้อจอจานนั่นเองก็คือตอบข้อคอควายกับข้ององูก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดกับ หัวหน้าคณะผู้แทนในต่างประเทศนั่นเอง นะครับอธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการ บริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองในมาตราสิบบัญญัติว่าในกรณีที่ภารกิจใดมีความเกี่ยวข้องกับหลายส่วนราชการหรือเป็นภารกิจที่เกี่ยวใกล้เคียงหรือต่อเนื่องกันให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนั้นกำหนดแนวทางการปฏิบัติราชการเพื่อให้เกิดการบริหารราชการแบบบูรณาการร่วมกันโดยมุ่งให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐให้ส่วนราชการมีหน้าที่สนับสนุนการปฏิบัติราชการของผู้ว่าราชการจังหวัดหรือหัวหน้าคณะผู้แทนในต่างประเทศเพื่อให้การบริหารราชการแบบบูรณาการในจังหวัดหรือในต่างประเทศแล้วแต่กรณีสามารถใช้อำนาจตามกฎหมายได้ครบถ้วนตามความจำเป็นและ บริหารราชการได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับซึ่งอยู่ในมาตราสิบวรรคสองนั่นเองนะครับในข้อที่ห้า จึงตอบข้อจอจานนั่นเองก็คือตอบผู้ว่าราช ผู้ว่าราชการจังหวัด และ หัวหน้าคณะผู้แทนในต่างประเทศนั่นเอง ข้อจอจานถึงถูกต้องนะครับสำหรับท่านที่จะติดตาม ชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปสามารถติดตามได้ที่ Facebook ประพันธ์วรำมีทั้งหมดสี่ Facebook และช่องทาง YouTube นะครับชื่อบัญชีว่าประพันธ์วรำแบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้าช่องทาง TikTok ชื่อบัญชีว่าประพันธ์วรำ ช่องทางภาษาอังกฤษใน TikTok นะครับก็ชื่อ แอทประพันธ์สองห้าสองสาม แอท พี อาร์ อี พี ยู เอ็น สองห้าสองสาม สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อห้าไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ